เราจะ <coughs> ให้เขานั้นหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาหรือเราจะมีชาร์ตให้เขาหรือเรามีหนังสือให้เขาดูว่า เริ่มการเขียนวงกลมแรกก่อนโดยเขียนชื่อเขาว่า คุณหรือว่าสมชายนะสมมติว่าผมกำลังสอนสมชายที่เป็น คนที่สมัครทำธุรกิจเป็นหุ้นส่วนกับผมคนแรกผมก็บอกเลยเนี่ยอันเนี่ยคือคุณนะสมชาย เสร็จแล้วคุณ ก็กับผมเนี่ยจะเริ่มทำงานกันนะเริ่มสร้างธุรกิจเราจะอุปถัมภ์ผมจะอุปถัมภ์คุณให้คุณเนี่ยสามารถที่จะอุปถัมภ์นายกเข้ามาได้ และเมื่อคุณอุปถัมภ์นายกเข้ามาได้ คุณกับผม ก็จะไปอุปถัมภ์และไปสอนนายก ให้เขาสามารถ อุปถัมภ์นายขอได้ แล้วเราจะต้องสอนนายก ให้สอนนายขอให้ไปอุปถัมภ์นายคอได้ด้วย เห็นไหมว่า ไม่มีคำ ว่าขายเลย มีแต่คำว่าอุปถัมภ์แล้วก็สอน สอนให้คนเข้าใจการตลาดเครือข่าย สอนให้คนรู้ว่าเวลาจะขยายต้องขยายลงลึกถ้ามันต้องเลือกว่า เฮ้ยฉันจะไปชวนใครมาทำธุรกิจอีกดีกับฉันควรจะโฟกัสในการ เอาคนที่มีอยู่แล้วให้ลงลึกไหมถ้าเลือกได้เลือกอะไรก่อน ชวนคนใหม่ หรือขยายลงลึกก่อน ถ้ามีคนอยู่แล้ว คำตอบที่ถูกต้องคือ ขยายลงลึกก่อนลืมคนใหม่อย่าเพิ่งไปชวนคนใหม่อย่าเพิ่งไปสปอนเซอร์หรืออุปถัมภ์คนใหม่อย่าเพิ่งนะ ทำคนที่มีอยู่ให้ลงลึกก่อน นี่คือชาร์ตที่ผมอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่าถ้าท่านไม่อยากจะเป็นอวสานของเซลแมนคือ ท่านไปชวนคนมาเป็น10เป็นร้อยคนเพราะนักขายเขาเก่งมากเขาสามารถไปขายโอกาสทางธุรกิจแล้วก็เก็บไปสมัครมาเก็บเงินมาแล้วสมัครแล้วเขาเข้ามาบอกท่านว่าผมได้มาแล้ว5คน แล้วท่านก็บอกว่าเยี่ยมไปเลยคุณเก่งมากแล้วก็ตบไหล่ให้กำลังใจแล้วเขาก็ออกไปชวนมาอีก5คนในสัปดาห์ต่อไป แต่เขาจะพบว่าเมื่อเขากลับมา5คนแรกที่เขาสมัครมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหายไปหมดแล้ว แล้วเขาก็จะไปชวนอีกชวนอีกแล้วคนเก่าก็หายไปหมดเพราะเขาทำงานเรื่องการขยายเชิงลึกไม่เป็นเขาเป็นแต่การขายขยายเชิงกว้างในธุรกิจเครือข่ายจำไว้ยิ่งลึกยิ่งโตยิ่งลึกยิ่งรวยยิ่งขยายแนวกว้างยิ่งตาย ถ้าท่านยังลึกไม่เก่งพอลึกไม่แข็งพอลึกไม่ดีพอลึกไม่มากพอ นักการตลาดเครือข่ายระดับโลกหลายๆท่านบอกเลยว่า เมื่อผมมีทีมงานผมจะขุดทีมงานผมให้ลึกนะตั้งแต่อเมริกาไปทะลุประเทศจีนเลยเพราะอเมริกากับจีนทะลุกันพอดีครับ แผนที่โลกถ้าเจาะโลกลงไปเขาจะขุดเนี่ยมันลึกลงไปเรื่อยๆจะขยายลึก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  ไม่สนใจเรื่องขายแนวกว้างเลย เพราะ เมื่อ ดูนี่นะฮะตั้งใจฟังนะครับ เมื่อ ท่าน หรือว่าสมชายเนี่ยสอนทอม ก็คือคนชั้นแรกของเขา ให้รู้วิธีการสอนแคโรล ให้แคโรลรู้วิธีอุปถัมภ์และสปอนเซอร์เบ็ตตี้อันนี้เราจะเรียกแล้วว่าท่านน่ะ เป็น4ชั้นลึกเรียบร้อยแล้ว ก็คือ1 2 3 4แล้วองค์กรไหนก็ตามที่เป็นรูปแบบนี้ไม่ว่าแผนไหนก็ตามนะ ที่ลึกลงไป4ชั้นได้แบบนี้แล้ว องค์กรนี้เราเรียกว่า เริ่มทำซ้ำได้แล้ว แล้วถ้าท่าน ลงไปทำให้มันเกิดแบบนี้ลงไปเรื่อยๆนะท่านทอมแคโรลไปร่วมด้วยช่วยกันสอนเบ็ตตี้ให้ไปขยายหานาย5นาย6นาย7และสอนนาย5ลงไปเรื่อยๆองค์กรนี้จะ ตายยากมาก เลิกทำยากมากผมถามหน่อย ถ้าท่านเป็น upline ของสมชายท่านจะเลิกทำไหมเมื่อทีมงานท่านลึกลงไป10ชั้นแล้วแต่ละคนซื้อสินค้านะนี่ผมยังไม่รวมค่า Fast Start ในแผนแบบใหม่ไม่รวมค่าจับคู่ Binary หรือว่าแผน Uni Level หรือแผน Break Away ยังไม่รวมเลยนะนี่แค่ซื้อซ้ำนะเพราะฉะนั้นรายได้ที่คิดให้ดูเมื่อกี้ รายได้จริงจะมากกว่านั้นอย่างน้อย 2-5 เท่า นี่ไงเขาถึงรวยเป็นเศรษฐีในธุรกิจเครือข่ายกันภายใน 1-3 ปี เพราะเขาลึกสุดใจครับทุกท่าน ลึกลงไปเรื่อยๆเป็นต้นเหตุลุกขึ้นมาชวนทีมงานลงไปลึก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  แบบนี้ การลอกแบบลึกเกินกว่า2ชั้น ท่านจำเป็นต้องมีระบบที่ใช้งานได้ง่ายเห็นด้วยไหม ท่านเลยต้องใช้ระบบที่เรากำลังแบ่งปันนี้ไง ถ้าท่านไม่ใช้ระบบที่เราแบ่งปันนี้ท่านสอนแต่สิ่งยากๆคนจะ เลิกสนใจธุรกิจเครือข่ายไปก่อนแล้วก็ไม่เข้ามาพัฒนาถ้าท่านไม่ปรับ mindset เข้าแต่แรกไม่ยอมมาเรียน6เดือนเพื่อสร้างรายได้6หลักท่านก็ชวนคนไปเถอะหาคนใหม่ไปเถอะคนเก่าตายหมดตอนนี้ใครเก็ตแล้วบ้าง